ดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะผมพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่กันกับรถ
ครับผม
Ford Everest นะคะ
ใช่ครับผม
วันนี้ลูกค้านำรถมาให้เราเนี่ยติดตั้งตัว โอ บี ดี
โอ บี ดี กับกล้องบันทึกเหตุการณ์
โอ บี ดีทูตัวสุดฮิตนะคะ แล้วก็ตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยว่ามาถ่ายงานช้านิดนึงลูกน้องก็เลยเริ่มรื้อแล้วปะคุณต้าอธิบายตัวของหน่อยดีไหม
ใช่ ได้
อ่าเริ่มต้นจากอะไรดีคุณต้า
นี่นะครับเริ่มต้นจากกล้องบันทึกก่อนก็ได้ครับนี่
อ่าคุณต้าไปไหนแล้ว อ่าเริ่มต้นจากตัวกล้องบันทึกนะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้าเลือกเป็นตัวสุดฮิตค่ะคุณผู้ชมเป็นตัวของ ดี ดี ไปขอโทษค่ะ เจ็ดสิบ ใหม่ เป็นตัวรุ่น เอ สองร้อย เซตนะคะ เอ สองร้อย เซตก็คือจะเป็นตัวกล้องบันทึกหน้าแล้วก็บันทึกด้านหลังนะคะ นี่หน้าตาของเขาคุณต้า ความคมชัดของกล้องหน้าจะเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี คุณต้าพูดไม่ทันหมดแล้ว แล้วก็กล้องหลังนะคะเป็น เจ็ดสองศูนย์ พี ติดตั้งของทางร้านเราจะเก็บสายให้เรียบร้อยนะคะให้พร้อมใช้งาน
ใช่ครับแบบนี้นะครับอันนี้ยังเก็บไม่เสร็จเนาะ
อ่า ก็คือเดี๋ยวจะ
เก็บซ่อนได้หมดเลย
เขาเรียกว่าสตาร์ทรถแล้วกล้องจะขึ้นทำงานเลยนะคะจัดชุดมาพร้อมกับเมม
ใช่แล้วครับ
หกสิบสี่ จิกให้เลยนะคะ แล้วก็ตัว โอ บี ดี อ่า งานนี้ต้องให้คุณต้าละ
ตัว โอ บี ดี นี่อันนี้ก็ติดตั้ง
ค่ะ
เสร็จละ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูปึ๊บนะครับ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตไปด้านนู้นนิดนึงคุณต้าเขาจะอธิบายทางฝั่งนู้นละในเรื่องของตัว โอ บี ดี ทู นะคะ สินค้าเป็นสินค้าสุดฮิต อ่า หลายๆท่านบอกไว้มีไว้ให้อุ่นใจนะ ตัวนี้ อ่า คุณต้าจะอธิบายตัวนี้ก่อนเลยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ตัว โอ บี ดีนะครับก็หลักๆของรถ
ได้ อืม
Ford Ranger เอ้ยไม่ใช่ Ford Ranger สี่คันนี้ Ford Everest ครับ
เอเวอเรสต์ ค่ะ
ก็จะวัดได้นะครับเห็นไหมอุณหภูมิน้ำมัน
ค่ะ
อุณหภูมิน้ำอุณหภูมิน้ำมันเกียร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง
อ่าใช่ ใช่
ตัวนี้วัดได้ถามค่าหมดเลยนะครับแล้วก็นี้เป็นแรงดันเทอร์โบนะครับคือวัด boost เนาะ
อ่า ค่ะ
โวลต์แบตเตอรี่นะครับ
ค่ะ
ได้ครบครบแบบนี้เลยสำหรับ Ford Everest แล้วก็ถ้าใครอยากได้หน้าหน้าจอ
อ่า ค่ะ
ยู ไอ อย่างอื่นนะสามารถเปลี่ยนได้นะหลายแบบนะครับ
อืม
แบบนี้
อ่าฮะ
แบบนี้
อืม
แล้วแต่
เลือกได้หลายแบบนะคะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะชอบตัวที่เป็นหน้าแบบเมื่อกี้
ที่ชอบเลยใช่ครับ
เพราะว่ามันจะโชว์แสดงหน้าทุกอย่างที่ครบครันออกมานะคะ
แบบนี้
เป็นตัว
ใช่ครับ
Luffy เอ็กซ์ เอส นะคะ คุณผู้ชมนี่เป็นสินค้าสุดฮิตเลยนะ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราปล่อยให้ช่างเขาติดตั้งตัวกล้องกันต่อดีไหมคุณต้า
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยพาคุณผู้ชมมาดูว่ามันสามารถใช้งานผ่านแอปได้ยังไง แล้วก็จุดติดตั้งเป็นยังไงเนาะไปค่ะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เรากลับกันมาที่รถ Ford Everest ติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับ
คันนี้กล้องบันทึกเหตุการณ์อยู่ด้านในรถแต่ว่าหันหน้าออกไปด้านหลังตึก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 นี่เลยนี่ค่ะคุณผู้ชมจุดติดตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เก็บสายเรียบร้อยสวยงามเลยนะคะไปทีนี้เราเข้าไปดูในมือถือกับในรถกันบ้างดีกว่าเนาะว่าจุดติดตั้งกล้องเป็นยังไงนะคะปึ๊บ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 เอาละเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถสักครู่ค่ะคุณต้าเก็บโทรศัพท์ขึ้นหน่อย
ได้ครับ อ่าอันนี้ต่อต่อเชื่อมต่อไปอยู่
อ่านะคะ อึ๊บตึกตึกตึกนี่ค่ะอย่างแรกนะคะพาคุณผู้ชมมาดูนี่ก่อนเลยนี่ค่ะกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะคะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าเก็บสายเรียบร้อยเลย ตอนนี้ที่หน้าจอขึ้นฟ้องอยู่ก็คือเชื่อมต่อแล้วนั่นหมายถึงว่ากำลังเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันไว้นะคะ เดี๋ยวหวานจะทำการทดสอบให้คุณผู้ชมได้ดูนะ ตัวรุ่นนี้นะคะ กล้องสวยงามมากเลย น้ำหนักดี อ่ะไป เดี๋ยวนอกเรื่องกัน คุณต้าพูดแบบทันหน่อยไหม
ในแอปพลิเคชันนะครับ <laughs> เราก็สามารถตั้งค่าได้หมดเนาะไม่ว่าจะเป็นการบันทึกการ format ดูย้อนหลังดาวน์โหลดไฟล์ลงเครื่องนะครับก็คือเรียกได้ว่า
อืม ค่ะอันนี้ภาพจากกล้องหลัง
ทำจบครบในแอปเดียวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปด้านหน้าให้
อ่า มีภาพจากกล้องหลังมีภาพจากกล้องหน้านะคะ
อ่ะ
นี่ชัดแจ๋วแหววเลยคุณผู้ชมที่ดูเหมือนไม่ชัดเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องที่หวานถืออยู่เนี่ยเขาติดฟิล์มแบบ
ด้าน
แบบด้านใช่
แล้วก
มันก็เลยดูขมุกขมัวค่ะ
็ แล้วก็ resolution ในที่เราดูเรียลไทม์เนี้ยเขาจะปรับลดลงนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
จะไม่ได้ความชัดเท่ากับวิดีโอที่บันทึกไว้
อ่าค่ะ
เพื่อเพื่อการสื่อสารที่มันไวขึ้นเนาะ
ไวขึ้น โอเคเยี่ยม
ใช่ครับ
อ่ะ ไปดูในส่วนของการตั้งค่าซิว่ามันตั้งค่าอะไรได้บ้างคุณต้า ดูย้อนหลังได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ แล้วก็ตั้งค่าต่าง
นี่ครับตั้งได้หมดเลยตั้งความคมชัดใช่ไหม
ๆ ค่ะ
วนลูปอะไรเงี้ยโลโก้โลโก้การหมุนจอการชน
อ่า
ก็เป็นภาษาไทยอยู่แล้ว เราทำกันง่ายๆเนาะ
อ่าใช่
พวกนี้และที่สำคัญตัวนี้ format นะครับ อย่าลืมนะครับ
อืม
แนะนำหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งนะครับสำหรับการ format เป็นการ
ใช่ค่ะ
reset แล้วก็เช็คกล้องไปด้วยว่า
ใช่ค่ะ อ่า
อุปกรณ์เราพร้อมสำหรับ
ใช่
บันทึกหรือเปล่า เพราะว่าเจอเคยเจอนะครับ
อืม
หลายหลายหลายท่านเนาะ
อืม
มาถึงมันเมมมันไม่บันทึกทำไมไม่บันทึกอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่เคยเช็คเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ ต้องเล่าให้ฟังว่าในส่วนของตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์เนี่ยเขาจะมีระบบที่เรียกว่าเหมือนเซ็นเซอร์สั่นสะเทือนเนาะ
ใช่ครับ
พอเขาจะเหมือนจำลองว่ารถสั่นสะเทือนประมาณนี้น่าจะเกิดอุบัติเหตุ เขาเลยจะล็อกไฟล์ไว้ให้อัตโนมัติ
ใช่แล้ว
พอล็อกไฟล์ไว้ให้อัตโนมัติเนี่ยมันทำให้เมมเต็มค่ะ พอเมมเต็มเสร็จแล้วเนี่ยการที่บันทึกวนทับเนี่ยมันก็จะไม่บันทึกละ
ใช่ครับ
ฉะนั้นทำให้เราพลาดสิ่งสำคัญที่อยู่บนรถได้ บนท้องถนนได้นะคะ ฉะนั้นก็อาจจะสักประมาณหนึ่งเดือนเนาะคุณต้าเนาะ
หนึ่งเดือนโดยโดยเฉลี่ยนะครับ
เข้ามา format สักทีหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ก็ประมาณนี้ แต่ว่าในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยค่ะในการใช้งานในการติดตั้งหรือการแนะนำการใช้งานเนี่ยทางร้านหวานจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำให้ทุกครั้งนะคะ หลังจากการติดตั้งฉะนั้นลูกค้าอุ่นใจได้ว่าเฮ้ยผมใช้ไม่เป็นผมจะงงไหมฉันจะได้ไหมไม่ต้องห่วงค่ะ
ใช่ครับ
เราจะมีแนะนำการใช้งานให้นะคะ โอเค ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้เนาะขอบคุณลูกค้ารถ
ประมาณนี้ครับ
Ford Everest นะคะ ที่อุตส่าห์นำรถมาหาเรามาไกลมาจากเชียงดาวเลยคุณต้า
ใช่การสองลาย
มาให้เราติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์นะคะ แล้วก็ตัว โอ บี ดี Lufi ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ